Yeah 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 ก็ยังไม่ใช่แฟนอยากเรื่องอยากขออัปเดตขอเป็นไปได้ จะเป็นตัวบอกกันจะให้ทีมรักแค่บอกสักนิด Yeah จากเพื่อนเป็นแฟนเลยป่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีชั้นสองชั้นสามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันมาสักพักนึงเนาะ
ใช่
ก่อนอื่นเลยหลายๆคนอาจจะเพิ่งได้มาพบเจอพวกเรานะครับ เราขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนเลยครับ
เอ้ยโย่
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ อ่ะยังไงครับ
เผื่อใครที่นี้ยังไม่รู้จักเรา คุณเป็นคนแรกตลอดวันนี้คุณขอเป็นคนสุดท้ายครับเริ่มแนะนำตัวจากฝั่งนั้นเลยครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
ครับ สวัสดีครับ คิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับน้องลี PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับพี่เต้ PROXIE ครับ สวัสดีครับสกุล PROXIE ครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
เพลงต่อไปนะครับ ก็เชื่อว่าเป็นเพลงที่ทุกๆคนอาจจะร้องได้นะครับ ก็สัญญากันนะครับว่าจะช่วยกันร้องนะครับ งั้นเราไปกันต่อเลยไหมพี่
ต่อเลยครับน้องชาย
จัดไปครับ
ทุกครั้ง แต่มันรักจริง
ครับ ขอบคุณ ครับผมก็เพลงที่ผ่านมาตะกี้นะครับชื่อเพลงว่าคนไม่คุยนะครับก็เป็นเพลงที่ทำให้พวกเราได้มารู้จักกันมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่คอย support และสนับสนุนพวกเรา PROXIE นะครับ
อ่า
เอาล่ะเอาล่ะแต่ว่าแต่ว่าแม่มาทั้งทีเราจะไม่มีเพลงใหม่เลยเหรอครับก่อน
ก่อน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้นะ อะไรนะเมื่อกี้ผมได้ยิน USER ร้องอยู่ตอนเราอยู่หลังเวทีครับ
อ๋อใช่
อ๋อ
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
เพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะครับเมื่อกี้อาจารย์บิ๊กเมื่อกี้เพลงอะไรนะครับ
อะไรนะกว่ากว่าอะไรนะกว่า
เพลงเอ่อกว่าจะคิดถึงเธอก็คงจะ
เธอพูดรักใคร
ฉันพูดได้ไหมว่าฉันนั้นเสียใจ
หยอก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 
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นคือ
เอา
ไม่แต่ว่าเพลงต่อไปที่เราจะเล่นเป็นเพลงในอัลบั้มไหนมีใครฟังอัลบั้มเราแล้วบ้างครับ
มันคือเพลงนี้ต่างหากทุกคน
อ่ะ
หน้าตาอย่างนี้แหละ
เออเออเออ
เราเล่นเหมือนเดิมเราเล่นเหมือนเดิม
เขารู้หมดแล้วเนี่ยเพลงไหนที่พูดมาคือไม่เล่นแน่นอน
เหลือเพลงไหนครับทุกคน
Crazy Love
โอเค
มาเพราะว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
ไปกันเลย ไปเลยครับ
Let's go. ขอเสียงคนสวยหน่อยได้ไหมครับ ดังๆด้วยนะ
อยู่กับตัวเองมาตั้งหลายปีแต่ไม่มีใครมาสนแต่ไม่มีใครอย่างใจมีแต่เธอ โอ้เธอ เธอโปรดอย่าหายไปไหน เธอช่วยเติมเต็มในใจผมให้ดี Hey girl ทำไมต้องสวยเหลือเกินจะไม่มีใครอย่างใจไปจากเธอ โอ้เธอ เธออย่าเพิ่งหายไปไหน เธอช่วยเติมเต็มให้ใจผมหายดี และฟ้าสลายไม่มีเธอ ไหน ฟ้าไฟนั้นคือเธอ
คือเธอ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 ทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาขอเสียงให้กับ PROXIE หน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ตามธรรมเนียมแล้วเราต้องให้ PROXIE ทักทาย USER กันก่อนเลย
อ่าเดี๋ยวให้หนุ่มๆ แนะนำตัวกับ USER อีกสักรอบแล้วกันค่ะ
ได้เลยครับ เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ เออ
User ของเรายังมีชีวิตอยู่ไหมคะตอนนี้
สู่ขิตแล้วตอนนี้บอกสู่ขิตแล้วฟินเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมาได้ยินเสียงทีละคนเลยดีกว่าเอาให้ฟินเข้ามันสุดเลยดีไหมใครคนแรกเลือกไม่ถูกบอกเลือกไม่ถูกเอาใกล้ใกล้ฝั่งนี้สุดเลยแล้วกัน
อ่าอ่าอ่าฝั่งพี่เจไดก่อนละกัน
อ่ะ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
ตายไปเลยตายไปเลย
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับต้องมี PROXIE ครับ
สวัสดีครับ คิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
พอใจยังพวกเธอพอใจยังฟินแล้วนะเอาอีกเหรอคือเราจะแนะนำตัววนไปอย่างนี้จนถึงสามทุ่มจะบ้าเหรอ
ห้างแตกไม่เกินจริงนะคะเนี่ยพี่เจได
เออ มาถามความรู้สึกดีกว่าวันนี้ PROXIE มีโอกาสได้มาบนเวที Campus Star สองพันยี่สิบสาม วันนี้น้องๆก็มาประกวดด้วยอยากรู้สึกว่าเอ่ออยากอยากถามความรู้สึกว่า PROXIE เนี่ยอ๋อรู้สึกยังไงบ้างใครเป็นตัวแทนดีเอ่ย
ความรู้สึก
เดี๋ยวผมก็ได้ครับ
อ่ากันเชิญเลยครับ
ครับก็จริงๆ พวกเรา PROXIE เองก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ขอบคุณทางโมโน Campus Star ด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติเชิญพวกเรา PROXIE ได้มา Performance แล้วก็ได้เจอกับแฟนๆ USER ทุกคนด้วย แล้วก็เราเห็นว่าเหมือนวันนี้มีการประกวดด้วยใช่ไหมครับ พวกเรา PROXIE ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆท่านเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ยังไงก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่ พวกเราเชื่อว่าถ้าทุกคนเต็มที่แล้วถึงแม้สุดท้ายเนี่ยผลจะเป็นยังไงมันไม่สำคัญครับขอแค่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในวันนี้ เราเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยก้าวหนึ่งก็สำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วครับ
นี่นี่คือกำลังใจที่ดีเลยนะเมื่อกี้เห็นน้องๆเนี่ยผู้เข้าประกวดของเรานั่งติดขอบเวทีเลย
ก็มานั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
เออก็มาเชียร์ PROXIE เหมือนกันแล้ว PROXIE ก็ให้กำลังใจกับน้องๆไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะตอนนี้ให้หนุ่มๆมาฝากผลงานกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามีผลงานอะไรบ้างที่ผ่านมาหรือว่ากำลังจะมีผลงานใหม่ให้ user เนี่ยได้ติดตามกันหรือเปล่าคะ
เออคอนเสิร์ตใหญ่เพิ่งผ่านไปนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตใหญ่ไปครับ ก็ล่าสุดเพิ่งปล่อยอัลบั้มแรกของพวกเรามาครับ มีชื่อว่า Data Storage ครับ สามารถฟังได้แล้วที่สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็ทาง YouTube ก็มีให้ฟังครับ มีเพลงใหม่แบบหลาย ๆ เพลงเลย ใช่
ครับผมสุดท้ายครับ PROXIE อยากฝากอะไรอยากบอกอะไรกับ USER ของพวกเราบ้าง
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ USER ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเรากันมากมายขนาดนี้ครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันนานก็ก็คิดถึงกันไหมครับอ่าพวกเรา PROXIE ก็คิดถึง USER เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ขอเสียงดังกับ PROXIE หน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ PROXIE ด้วยนะครับ
ขอบคุณ PROXIE มากค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับผมอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆ
ะ อ่ะเดี๋ยวให้หนุ่มๆลงไปพักด้านล่างก่อน